ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรามันก็จะมีทั้งชนิดผงแล้วก็แคปซูลนะคะ ที่เขาเขียนว่าดีบูเน่หรือว่าดีบูนคืออันเดียวกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวเดียวกันนะคะ ตอนนี้ก็จะเรียกว่าดีบูเน่ก็ได้นะคะ สำหรับของแท้นะคะสั่งซื้อกับพรจะได้เป็นของแท้แน่นอนด้านหน้าบูดีบูเน่แล้วก็อยู่ในซีลพลาสติกที่เหนียวนะคะซีลรอบด้านนะคะอย่างดีแล้วก็ มีอย.นะคะเลขที่อย.เรียบร้อย QR code นะคะแล้วก็วันเดือนปีการผลิตนะคะ ส่วนหัวกล่องนะคะ ตัวนี้จะเป็น QR code ที่ระบุถึงว่าพนักงานสั่งซื้อกับพนักงานคนไหน อันนี้คือสามารถเช็คได้นะคะ ดีบูนหรือว่าดีบูเน่นะคะ ใน1กล่องจะมีทั้งหมด5ซองนะคะ วันนี้พรก็จะให้คุณพ่อกับคุณแม่แกชงให้ทานให้ดูนะคะ ว่ารสชาติข้างในอะไรมันเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้ลูกค้าที่เขาทานจริงๆนะอธิบายให้นะคะ นะคะ อันนี้ก็เป็นกล่องที่ว่าเราซีลแกะไว้ให้คุณพ่อเพราะมันค่อนข้างจะเปิดยากเพราะว่าซีลพลาสติกเหนียวให้พ่อเปิดแล้วก็ลองชงทานว่าพ่อทานแบบไหน นะคะ น้ำที่ชงนะคะ เราจะใช้น้ำเปล่าธรรมดาแค่นั้นนะคะ จะเป็นเปล่าธรรมดาก็ได้ หรือว่าเป็นน้ำเย็นจากตู้เย็นก็ได้ แต่ว่าจะเป็นน้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนไม่ได้นะคะ เพราะว่าดีบูนตัวนี้มันเป็นเซลล์วิตามินนะคะ ที่ว่าพร้อมจะซึมซับแล้วนะคะ เราโชว์ให้ดูนะคะว่าทั้งหมดมี5ซองจริงๆนะคะ
ฉีกบ่
หาฉีกได้ค่ะพ่อฉีกเลยนะคะ ตอนนี้2อันนี้4ซองแล้วก็กับคุณพ่ออีก1ซองเป็น5ซองในปริมาณในตัวยาในนี้นะคะ คือ6กรัมนะคะ เป็นผงสีเทเลยค่ะพ่อ ผงสีเหลืองๆนะคะเนี่ยเป็นเซลล์วิตามิน แล้วก็เป็นสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ 100% นะคะ ไม่มีส่วนผสมของยาปฏิชีวนะ หรือว่าสารเสพติดลอยไม่มีผลข้างเคียงกับผู้สูงวัยนะคะ ค่ะพอชงทานให้ดูเลย น้ำครึ่งแก้วแค่นี้เอานะคะเรากะได้นะคะ แก้วเล็กแก้วใหญ่ก็คือกะเอาประมาณได้ประมาณสัก2นิ้วมือนะคะ น้ำน้อยหน่อยก็คือจะรสชาติดีนะคะ ละลายทีนี้ น้ำเปล่าธรรมดาครึ่งแก้วทานหลังอาหารเช้าวันละซองแค่นั้นเองค่ะ นะคะดื่มได้เลยค่ะพ่อ
กินก็ได้
<laughs> ถึงมันแซ่บมันแล้ว
<laughs> แซ่บพอบอกแซ่บนะคะ
บอกแซ่บ
ไม่ขมเพราะ
บอกว่ามีขม
พ่อบอกรสชาติหน่อยเป็นยังไง
กินง่ายครับ
ไม่ขม
บ่เฟียนบ่หยังกินง่าย
บ่ขมไม่เฟือนไม่ฝาดนะคะ
ครับ
ไม่คาวเนาะ
บ่ครับมีแต่หวานน้อยๆ
ไม่มีรส หวานหน่อยๆนะคะ
คือเกลือแร่
ออกทำนองน้ำเกลือแร่นะคะ
ครับ
ถ้าทานเกลือแร่ได้ก็ทานยาตัวนี้ได้เพราะว่าตัวนี้จะอ่อนกว่าเกลือแร่เยอะค่ะ แต่ออกทำนองเดียวกันนะคะ ค่ะน้ำเปล่าธรรมดาครึ่งแก้วหลังอาหารเช้าวันละซองรอบเดียวเวลาเดียวแค่นั้นนะคะเขาจะบำรุงในเรื่องของกระดูกข้อต่อเส้นเอ็นแล้วก็น้ำในไขข้อนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้พรขอตัวไปก่อนขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ